คุณกล้าดียังไง ทำให้ทรัพย์สินของฉันลุกเป็นไฟ คุณพร้อมที่จะจ่ายราคาแล้วหรือยัง
เอ๊ะ คิดบ้าอะไรเนี่ย
คุณคืออาซิดูเกกาเบล เดรูเซียใช่ไหม
ดยุคผู้เหี้ยมโหดที่สังหารแฟนสาวทั้งเจ็ดของเขาเนี่ยนะ
นี่คุณ
สุดยอด ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ศตวรรษที่ผ่านไป ไม่มีทางที่เขาจะดูเด็กขนาดนี้
ตอนนี้คุณต้องการจะเพิ่มการหมิ่นประมาทให้กับค่าอัคคีภัยของคุณด้วยหรือไม่ล่ะ
นั่นมันไม่ใช่ความตั้งใจของฉัน
มันไม่ใช่เหรอ
คือว่ามันเป็นความจริงที่ฉันก่อเหตุเพลิงไหม้
มิสเตอร์ ฉันเพิ่งรับโทรศัพท์จากเมือง มันเร่งด่วนเหรอ นี่มันเป็นข้อความด่วนจากเซอร์อีแวน ได้ ขังผู้หญิงคนนี้ไว้ในคุก ฉันจะลงโทษเธอภายหลัง
เอ๊ะ คุกเหรอ
เจสปา ฉันมีบางอย่างจะบอกคุณ ตอนนี้
ครับท่าน เอ๊ะ นี่มันอะไร คนเหล่านี้คือใครกัน จู่ๆพวกเขามาจากไหนกัน
ข่าวร้ายอะไรกัน เป็นเรื่องที่คาดหวังได้ อัลเบอร์โตกษัตริย์โง่เขลาปล่อยให้ตัวเองถูกควบคุมด้วยดยุคแห่งเอสตา เขาได้ส่งเอกสารคำสั่งของการสมรสมาให้ฉัน และน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ แล้วสิ่งที่ฉันบอกเขาเกี่ยวกับการที่ฉันมีคู่หมั้นแล้วมันไม่ได้ผล แต่ท่านดยุคดังที่ทราบแล้วคำสั่งของกษัตริย์มีผลบังคับใช้ทันทีที่มาถึงปราสาท เด็กสาวที่กษัตริย์เอริจากกลายเป็นภรรยาของคุณ เว้นแต่ว่าคุณจะมีภรรยาอยู่แล้ว มีภรรยาอยู่แล้วงั้นเหรอ กษัตริย์ไม่สามารถยกเลิกงานแต่งงานที่นักบวชเป็นผู้ดำเนินการได้ เขาไม่สามารถแตะต้องภรรยาที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วได้ เป็นปัญหาคือในความเป็นจริงแล้ว ท่านดยุคไม่มีภรรยา ดังนั้นคุณจึงไม่มีทางเลือกนอกจากแต่งงานกับลูกสาวของดยุคแห่งเอสตา จะเป็นอย่างไร หากคุณมีภรรยาที่ต้องการแล้ว เช่น นั่นเป็นวิธีที่ดี แม้ว่าเธอจะยังไม่รู้ก็ตาม
โอ๊ย ทำไมฉันถึงทำอย่างนั้นนะ ฉันไม่เคยโกรธหรือพูดจาไม่ดีกับใครเลยในชีวิต ตอนนั้นฉันคงบ้าไปแล้วแน่ๆ พวกเขาจะลงโทษฉันเรื่องไฟอย่างแน่นอน ได้ยินมาว่าอาชญากรรมในเมืองรุนแรงมากขึ้น โอ๊ย พวกเขาจะฆ่าฉันไหมนะ แล้วตอนนี้ล่ะอะไร ฉันแค่อยากจะถามอะไรสักอย่างกับดยุค
ถามอะไรงั้นเหรอ
เอ๊ะ
คุณจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เข้าไปในปราสาทโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน บอกฉันหน่อยว่าทำไมถึงพยายามเรียกร้องความสนใจของฉัน ด้วยการจุดไฟเผาทรัพย์สินแห่งหนึ่งของฉันล่ะ
คือว่าฉันมาจากเมืองที่ถูกโจมตีโดยมอนสเตอร์ ความเสียหายต่อพืชผลและปศุสัตว์ของเรานั้นร้ายแรง แต่ที่เลวร้ายที่สุดคือ แม้แต่ผู้คนก็ยังได้รับบาดเจ็บ เราต้องการผู้รักษาเพื่อช่วยพวกเขา และพวกเขาบอกเราว่าเราสามารถพบได้ในปราสาทเอเลเดน
หมออย่างนั้นเหรอ คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ใช่ ฉันรู้ พวกเขาบอกว่าหายากมากที่การดำรงอยู่ของพวกเขาถูกเก็บเป็นความลับโดยราชวงศ์ การรักษาของมนุษย์ไม่มีประโยชน์สำหรับบาดแผลที่เกิดจากปีศาจเหล่านั้น ยาใดๆที่ลองใช้จะไร้ประโยชน์ และเราจะเสียชีวิตในที่สุด มีเพียงผู้รักษาเท่านั้นที่จะสามารถช่วยชีวิตได้
ดังนั้นถ้าคุณรู้แล้ว เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มีคุณค่า คุณควรรู้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่คนทั่วไปจะได้รับการดูแลจากผู้รักษาใช่ไหมล่ะ และท้ายที่สุดแล้วพวกเขายังมีเกียรติอีกด้วย
ใช่ ฉันรู้ แต่มีคนจำนวนมากที่กำลังจะตาย ทำไมเฉพาะชีวิตของขุนนางและราชวงศ์ถึงดูแลล่ะ
มันมีอะไรสำคัญด้วยล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันให้สิ่งที่คุณต้องการ ฉันจะได้อะไรจากการแลกเปลี่ยนล่ะ
เอ๊ะ อะไร หมายถึงอะไร
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน หากฉันทำตามคำขอของคุณ คุณควรให้บางอย่างแก่ฉันเพื่อแลกเปลี่ยน สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำหรับการเจรจาต่อรอง
ต่อรองงั้นเหรอ แต่ฉันไม่มีอะไรให้คุณนะ
แล้วคำตอบของคุณคืออะไรล่ะ
คือรอสักครู่ค่ะ ฉันไม่มีอะไรจะให้คุณใช่ไหมล่ะ
อะไร ใช่ มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องการจากคุณ ไม่เป็นไรถ้าคุณปฏิเสธ ฉันจะดูแลอาชญากรรมไฟไหม้ของคุณ และคุณจะสามารถออกจากปราสาทได้โดยไม่มีปัญหา
อะไรนะ ออกไปจากปราสาทเหรอ มาเรีย มาเรีย มีเรื่องร้ายเกิดขึ้น เหล่ามอนสเตอร์ พวกมันโจมตีเคน อะไรนะ ไม่ ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่าง เคนจะต้องตาย ก็ได้ คุณต้องการอะไรจากฉัน
เจ้าสาว ฉันอยากให้คุณเป็นเจ้าสาวคนที่แปดของฉัน